สวัสดีจ้าวันนี้น้องไอด้าโจโจจะมาตำส้มตำให้ป้ากินนะจ๊ะอ่ะเริ่มเลยใส่เลยกันนะ
ใส่พริกกับกระเทียม หนูจะตำให้ป้ากินใช่ไหมเอาใส่หมดเลยลูก
ใส่หมดเลย
เออ นี่นะคะเครื่องปรุงของน้องไอด้า วันนี้น้องไอด้าจะโชว์ฝีมือตำส้มตำให้ป้ากิน
เอาป้าก็พูดด้วยกระเทียมกี่เม็ดสองเม็ดเนาะ
ใช่ โอเค โอเคโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ <laughs> ดูท่าตำ ตำเลยตำแรงๆตำแรงๆตำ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 ปะกะยาปอกปอก
กลัวกระเด็นเข้าตาต้องถอย
เอาใส่น้ำตาลด้วย
โอเค ทำไมไม่ให้หนูใส่เอง
โอเค อ่า เครื่องปรุง
เมื่อไหร่จะแตกสักทีอ่ะโอ้โน
เครื่องปรุงน้องไอด้าค่ะ
ทำไมไม่จะแตกสักที
ตำแรง
แรงสุดแล้วนะแรงสุดจนจะโคตรจะแตกแล้วนะ โอ๊ยปวดแขน
ๆนะมาป้าตำช่วย
เธอว่า
โอ้โหทำไมน้องไอด้าใส่พริกเยอะขนาดนี้ป้าจะกินได้ไหมเนี่ย
เอาป้าเป็นคนบอกให้ใส่เต็มเองเนี่ย
โอ้โห ไม่เป็นไร สุดยอด
กระเด็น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  ต่อไป
อ่าโอเคหนูเป็นคนปรุงเลย
ใส่อันนี้มาแล้วก็
ไงใส่เครื่องปรุงก่อน
มะนาวก่อนเหรอ
ใช่
มะนาวกี่อัน
ใส่หมดเลย
เอาหมดเลยนะคะต่อไปมะเขือเทศ
ค่ะ ค่ะ เอาอันนี้ตักจะได้ลูก
โอเค นัวนัวโจ๊ะโจ๊ะเอาสินออกมาแล้ว
นัวนัวโจ๊ะโจ๊ะโอเค
เดี๋ยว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 จะลงด้วยนะ
เอาลงไปเลย
ใส่หมดเลยใช่ไหม
จ้า
อะไรเนี่ยอะไรลงไปด้วย
โอเค
ต่อไป
ต่อไปก็ใส่ อันนี้เลย
พวกปลาร้าก่อน
โอเค อ่ะ
ไอ้เหี้ยว
<laughs> หอมไหม
ไม่หอม
ใส่เต็มเลย
เหม็นจะตาย
ใส่เต็มใส่เต็มเลยลูก
เต็มช้อนเลยใช่ไหม
ใช่
พอ
โอเค
มาเดี๋ยวหนูจะตาม
เอาใส่อีกเอาใส่สองช้อนเลย
เอาสองช้อนเลยเหรอ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าหนึ่งช้อน
โอเค อ่ะ มา ปาปิดให้
มาตำ
ใส่ชูรสละแม่
อ้าวชูรสไหน
น้ำปลาด้วย
นี่เหรอ
นี่นี่
ชูรส
นี่แหละ
แค่นี้
โอเค เออเก่งจังเลยนี่น้องไอด้าหกขวบนะคะตามส้มตำให้
น้ำปลา
ป้ากิน
น้ำปลาใช่ไหม
จ้า ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เจ๊พอเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
อืม จ้าโอเคเนาะ
อันนี้ใส่ยัง
ใส่แล้วใส่ตอนตำพริกไง
ต่อไป ตำ
ตำอือหือ
โอ้ย
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
อือหืออือหือดูท่าตำ
ได้เลย
โอ้โหอร่อยอร่อยอุ้ยแต่เบาเบาเบากระเด็น
ไม่มี
อือหืออือหืออือหือ
ใส่อันนั้นแย่ยัง
ได้แล้วโอเค อ่ะเอาลงเลย
ชึบ หมดเลย
ใช่
น่าอร่อยน่าอร่อย
โอเค
คนได้ไปเนี่ย เอาคนละมือคนละมือ
เออเออคนละข้างเออ <laughs> ดูท่าเออดูจะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้กินได้ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะฝีมือคนทำ
เหรอหนูต้อง ฝีมือน้อยได้เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
อืมอร่อยเผ็ดด้วย
อืม อืมอร่อยอร่อยแล้วเหรอ <laughs> นี่ต้องทำอย่างนี้อือหือป้าทำเอง อือหือกินรสชาติ อือหือ เอาให้ป้าชิม ฝีมือน้องไอด้าจะเป็นไง อือหือ
ตอนนี้ขอลาไปเอาน้ำก่อน
ยอด <laughs> อือหือ
ขอไปเอาน้ำก่อน
โอเค
โอเค
อ่ะทีนี้หนูก็ตักออกมาให้ป้าเลย
โอเค
อืม
โอ้น่ากินมากเลยจ้าทุกคน
อือหือ
มากินแล้ว โจ๊ะโจ๊ะ
เจ๊ะเจ๊ะ
เผ็ดมาก
หนูต้องไปกินน้ำเลยใช่ไหมเมื่อกี้หนูชิม
ใช่
หนูต้องขอตัวไปกินน้ำเลย
ไปกินน้ำเลย ขอตัวไปกินน้ำเลย
<laughs> แล้วป้าจะกินได้ไหมเนี่ย
น่าจะกินได้นะ
แต่โอ้โหสุดยอดเลย
พริกเยอะมากเลยนะคะใส่หมดเลยเนี่ย โอ้ยตาจะแดง <laughs> เห็นพริกพอเห็นพริกพริกน่ากลัวมากเพื่อนหนูบอกว่า เพื่อนหนูบอกว่า เออพริกน่ากลัวมากไม่กล้ากินพริกเลย
ใช่มันเผ็ดใช่ไหม
มันเผ็ด ว้าว เอาน้ำปลาแดกด้วย
โอเค อ่ะวางตรงนี้แหละ
ว้าว
มา อือหือ
เดี๋ยวไปเอาซ่อมให้นะ
ใช่โอเคหนูไปเอาข้าวให้ป้าด้วย โอเค ต้องขยับเลยโอเค ได้เวลา ป้าจะได้ชิมส้มตำฝีมือน้องไอด้าตำให้ป้ากินว่างั้น แต่ว่าป้าต้องขอเครื่องเคียงเยอะๆหน่อย ส้มตำฝีมือน้องไอด้าจ้ะ มาเลยค่ะพี่น้องจ้า มากินด้วยกันเบิ่งและสีสัน ต้องเผ็ดมากๆอื้อหือ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผู้ข้าสิกินได้ <laughs> พริกเยอะมาก ไหน ลองชิมจ้ะพี่น้อง อือหือ
มาแล้วจ้ะ
อือหือ
กินก่อนเลยหรือ
อืม
อร่อยไหมป้า
อืม อร่อย
สิ่งที่เหมือนกินหมอ
อืม
นี่จะส้มอ่า
ป้าใช้มือ นั่งลง
โอเคงั้นหนูใช้ส้ม
เป็นกำลังใจ
หนูกินด้วยนะ
เผ็ดนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อือหืออืม
มีน้ำอยู่นะ โอ้โห
อือหือ
ทุกคนโจ๊ะโจ๊ะ
อือหื
อืมอืม
อ อร่อยมากนะ อร่อยแต่ก็เผ็ด อร่อย อืมกินเหมือนป้า หนูกินได้ <laughs> อุ้ยอร่อยอ่ะอาด้าอร่อยมากเลย อือ อร่อยพี่น้อง อือ อือ อร่อยจริง
โอ้ย
อือ
น้ำจะหมดแล้วไปเอาน้ำ
โอเค
อ๋อฟินมานั่งตรงนี้เหรอคะ แล้วเราไปกำลังใจ
อือ กินส้มตำแค้นๆกับผักเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดแบบ แค่กินแต่แค้นๆ เพื่อนบอกว่า เดี๋ยวหนูจะตำส้มตำให้ป้ากินนะ อืม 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 อืม
รู้ไหม ว่าเนี่ยมันมีคราบอะไรสีเขียวๆ
เดี๋ยว ไปกินด้วยอือ
เหมือนผัก โอ้โหฝีมือตัวเองนี่มันแซ่บจริงๆนะคะทุกคน
อือ
พี่น้อง
พี่น้อง
มากินแล้ว มากิน
พี่น้องมากินด้วยกันเร็ว พี่น้องเผ็ดมาก
พี่น้องน่าแซ่บมาก
ป้าจะร้องไห้แล้วพี่น้อง อือหือ
เออ
อือหือ
เออทุกคนทุกคน
น้องจ๋า ดูสิดูสีสันสิ อือหือ
ดูสีสันพริกสิดูป้าฉันกินสิแซ่บมากเลยนะสิ
อือหือ อือ
คนมามองแล้ว
อืม
เมื่อกี้ขับรถมาเต็มน้ำมามอง ทำคลิปพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอ้ย พ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้ดีเด้อ
มีหมาอยู่หนึ่งตัว
กินกับผักจะไม่เผ็ดนะจ๊ะทุกคน
ดูไม่เผ็ดใช่ไหม อือหือ
อืม อืม
หนูเก่งมากเลยหนูกินได้ด้วย อือหือ
ให้บอกว่ากินละ
อือหือ ไปเอาใหม่ไปที่มันทิ้งก็ไปเอาใหม่ ไปบอกอะไร มากินอีกกินอีกสักหน่อยแล้วก็ เอาเอาเอาผักด้วย ป้าก็ร้องไห้แล้วไม่ไหว
หนูก็ร้องเหมือนกัน
ผมอ่ะ ป้าก็ร้องไห้หลานก็ร้องไห้วันนี้ส้มตำเผ็ดมาก พี่น้องเอ้ย เผ็ดมากทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว
โควิดไม่ได้ออกไปไหนกินทำเองอยู่บ้าน
ใช่โควิดไม่ต้องไปไหนกินทำเองอยู่บ้าน เราก็ต้องกินส้มตำเผ็ดๆด้วย มันถึงไม่เป็นโควิด <laughs> ฆ่าเชื้อ แต่ว่า เผ็ดจริงๆจันจ้าเผ็ดจริงๆจังๆเลยเผ็ดมาก
พรุ่งนี้จะทำตำแตงให้กินนะจ๊ะ
อืม
พรุ่งนี้จะทำตำแตงให้ดูตอนเย็นเหมือนวันนี้จ้ะ
อืม
อย่า
งั้นก็
ลืมกดไลค์กดแชร์
อือฮึ
กด subscribe เยอะๆเลยจ้ะ
จ้าสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย สำหรับวันนี้บ๊ายบายขอกินต่อกันนะคะลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายลาไปก่อน จ้า